เหยียบต้มเหยียบ สวัสดีครับ เจอกันยามเที่ยงครับโอ้ โอ้ลมเย็นสบายเลยครับ ฝนตกมาแล้วครับ ฝั่งเขมรตกแล้วครับ โอ้ เอา กินข้าวก่อนไหมทุกคน เดี๋ยวฝนมาไม่มีที่กินข้าวเนี่ย กองบัญชาการพังหมดแล้ว ผมเอาไปให้ช่างเชื่อมอยู่ครับเชื่อมอ่าตัวล็อก พวกขาพวกอะไรที่มันเสียบ นู่นแหละได้ตอนเย็นนั่นแหละ ดูหน้างานที่ขุดกันหน่อยครับ โอ้ ปรีด โอ้ทีมงานจ่าพัด ไม่เห็นเลยครับ เห็นแต่รถจอดอยู่นู่นครับ น่าจะวิ่งวิ่งยังไม่ได้ครับทีมงานจ่าพัดเพราะว่าถนนข้างล่าง ยังไม่อยู่ดีเท่าไหร่ครับยิ่งเจอฝนมาด้วยยิ่งจะน่วมเลย โอ้ พอทงเปิดเครื่องเสียงดึบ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 เลย ว้าย จวดจวดเลยครับ ทำงานหน้าฝน แต่ปีนี้ฝนมาเร็วมากเลย โอ้ จานชูยืนกวาดมาฝั่งนี้แล้ว วันนี้ถ้าได้ทำงานทั้งวันนี่ ผมว่าหมดมาถึงฝั่งนี้เลยอะ หมดมาถึงตรงนี้เลยนะครับเนี่ย นี่ตรงเนี้ย ถ้าฝนไม่มาก่อนนะ โอ้เย็นๆอย่างนี้ก็ดีไปหน่อยครับ รถแมคโครไม่ค่อยร้อน คนขับก็ ทำงานสบายครับ โอ้ จานชูอุ้มเต็มๆเลย เมื่อวานไปบ้านมาครับแต่ว่าก็ลุกมาทำงานแต่เช้า รับผิดชอบงานดีมากเลยครับ มาแต่เช้ามืดเลย รอดไหมน้อเนี่ยนะฝนนี่ เย็บมอดเย็บเย็บ แต่มอดว่าจะเย็บไปไหนพี่ ไปก็ไปรอหมอตาลคือเก่า <laughs> โอ้โห หนึ่งวัน หนึ่งวันตัดมาถึงตรงนี้ สองวันถึงนี่ สามวันถึงนู่น นะ สามวันสูสีเลยฝั่งทางนี้ ถ้าฝนไม่ตกนะ ว้า โอ้ หยอดหน่อยมอดหยอดหน่อย เอาอีกแล้วเอาลงมาตอนนั้นเดี๋ยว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  เดี๋ยวโดนจานชูเดินไปหิ้วตูดอีก เอ๊ะฝนนี่ ยังไงนี่ ตกฝั่งนู้นจะหมดแล้วยังจะวนๆมาอีกครับดูครับ ตกลงจะจะเอาให้ได้เลยหรือเปล่าเนี่ยฝนเนี่ย <laughs> ใจเย็นครับเทวดาครับใจเย็นใจเย็น โอ้ หนึ่งตัก มาดูว่าจานชูใส่กี่ตักครับวันนี้ โอ้ดินตรงนี้เป็นปลวกครับ สองตัก ฟันนี้ต้องใส่น่าจะใช้จนจบงานนี้เลยครับ สามตัก โอ้โหสามตักรู้เรื่องเลยครับฮึบ สี่ตัก
ลุงลุงตำรวจกำลังเอาเนื้อวัวมาให้
ฮะ
มองไอ้มอสนะ กำลังเอาเนื้อวัวมาให้
ใคร
อ๋อรถไอ้มอส
อ๋อ หมอตาลบอกว่า เสด็จแม่เอาเนื้อมาให้ครับ เนื้อวัวแบ่งพูด เบาหน่อยอามตรงนี้เบาหน่อย ปึ๊บเออยอดหน่อยยอดหน่อย ปึ๊บ ไป โอ้โห โอ้ มอด เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าใส่ได้อย่าใส่ได้ <laughs> พอแล้วพอแล้ว หนักแล้วครับแค่นี้ก็หนักแล้ว ปึ๊บอู้ เอ๊ เสียบอยว่าจะมายังไม่เห็นมาเลยเนี่ย เจ้านมเย็นว่าจะมาหายเงียบเลยครับ เอา อามจมเรียบร้อย ขึ้นไหมนั่นน่ะ เอาเอาเอา เอ้ยเอ้ยเอ้ยจานชาย เป็นยังไงวะ ปึ๊บ เม ลื่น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  จานชายทำอย่างไรล่ะ ทำยังไง เอาเอาเอา เอา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยฝาท้ายเขาเด้อ กินข้าวก่อนจานชู เดี๋ยวบอกจานชูกินข้าวก่อน <coughs> ไป บาย กินข้าวก่อน พักเที่ยงก่อน นี่ครับงานครับ โอเคครับเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันครับสวัสดีครับผม